เวลาเราใส่บาตรแล้วเราไม่ได้กรวดน้ำแต่ใช้วิธีตั้งจิตอธิษฐานบุญกุศลจะถึงผู้ล่วงลับไหมได้หมดแหละมันถึงแล้วสำเร็จแล้วที่เจตนา แสดงว่าแสงสว่างจากน้ำมันตะเกียงจะพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ไม่ได้จ้า มึงตายแล้วจ้าจะมาเห็นแสงสว่างอะไรจากตะเกียงก่อน เพอเจอ พระพุทธเจ้าไม่มีพระไตรปิฎกก็บรรจุธรรมได้อ้าวแล้วพระพุทธเจ้าจะมีในพระไตรปิฎกได้ไงในเมื่อพระไตรปิฎกมีได้เพราะมีพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบธรรมนี้พระไตรปิฎกคือการบันทึกธรรมะที่พระเจ้าทรงค้นพบ มึงแยกออกเป็นประเด็นประเด็นหน่อย อธิบายภพแรกของเราให้หน่อยครับเกิดมาได้ยังไงอวิชชาจ้า แล้วเขาไว้ใส่น้ำมันตะเกียงทำไมคะเอาไว้จุดธูปไงท้าวเวสสุวรรณมีในพุทธศาสนาไหมก็มีในตำราก็มีบอกไว้ เป็นเทพเป็นเทวดาที่อยู่บนชั้นจตุมหาราชิกาไง ทำไมศาสนาพุทธไม่มีล้างบาปก็มันล้างไม่ได้ไงเลยไม่มีถ้าชาตินี้เราทำบาปไป 4-5 ครั้งเราจะตกนรกมึงไม่ได้ทำบาปแค่ 4-5 ครั้งหรอกมึงทำเยอะกว่านั้นเยอะ สามเณรกินอะไรได้ก่อนฉันหลังเที่ยง เหมือนกับพระเลยจ้า ถ้านั่งสมาธิโดยที่ไม่มีอาจารย์คุมอ้าว ถ้ามึงรอแต่อาจารย์คุมแล้วถ้าอาจารย์มึงมีลูกศิษย์สักพันคนมันจะคุมยังไงมึงก็ไม่ต้องนั่งสมาธิเลยว่างั้นเถอะ มึงรอแต่ให้อาจารย์มานั่งคุมมึงนั่งสมาธิชีวิตนี้มึงจะได้นั่งสมาธิกี่โมงอาจารย์ทำยังไงไม่ให้ใช้เงินเกินตัวดีคะห้ามใจไม่ได้สักที มึงก็พิจารณาเห็นโทษเยอะๆดิเวลาที่มึงห้ามใจตัวเองไม่ได้มันมีผลเสียยังไง พิจารณาให้เห็นโทษเยอะๆมึงจะได้มีอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษเหล่านั้น ถ้าเราเกิดจากพ่อแม่เราก็บาปตั้งแต่แรกเกิดทำไมเขาไม่ให้เราเกิดจาก โอ่งไม้ไผ่ มึงก็ปัญญาอ่อนนะมึงเกิดจากโอ่งไม้ไผ่ได้เหรอแล้วใครเป็นคนให้มึงเกิดมึงมาเกิดของมึงเองอ่ะ อธิบายมรรคแปดไปฟังในไลฟ์สดไปฟังในช่องแดงจ้าคนตื่นธรรม ตอนอยู่เป็นคนก็อยู่ชดใช้กรรมแล้วทำไมตายไปถึงชดใช้กรรมอีกก็มันยังไม่หมดไง มึงสร้างกรรมวันหนึ่งกี่กรรมก่อนทุกย่างก้าวทุกการกระทำทางกายวาจาและใจของมึงนั่นเรียกว่าการสร้างกรรม มึงคิดว่ามึงใช้จบในวันนี้ในชาตินี้เหรอ มากมายมหาศาลที่มึงทำนับไหวเหรอนับถ้วนเหรอ ไอ้ซันนี่เอฟ ถ้ามึงไม่เลิกพิมพ์แบบนี้นะเดี๋ยวมึงจะกระเด็นออกจากช่องกูเดี๋ยวก่อนมึงจะเพ้อเจ้อไปเพ้อเจ้อที่อื่นไป ถ้าแม่ทำผิดต่อลูกแล้วแม่ขอโทษลูกไหมครับ ก็ต้องขอโทษนะการขอโทษเนี่ยขอโทษอะไรก็ได้ขอโทษใครก็ได้ ไม่เกี่ยวกับความฐานะสูงต่ำขอโทษกันได้หมดมันเป็นการทำคืนกันต่อธรรมกีดกันไม่ให้เจอกันแต่แฟนอยากอยู่ด้วย มึงก็แยกออกไปอยู่สิ เขากีดกันแต่อยากอยู่ด้วยกันมึงก็แค่แยกออกไปอยู่ที่อื่น พิจารณาตามความเป็นจริงดิมึงจะมานั่งสนใจครอบครัวที่กีดกันมึงเพื่ออะไร เขาไม่เห็นด้วยแต่มึงอยากอยู่กับเขามึงก็แยกตัวออกไปแค่นั้นเอง แต่เขาไม่ให้แฟนผมออกไปไหนเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวแฟนมึงเองก็ต้องยืนหยัดให้ได้อ่ะ จะไปใช้ชีวิตก็ต้องเอาตัวให้รอดอ่ะ แฟนเป็นอิสลามเราเป็นพุทธถ้าแต่งงานแล้วเราไม่ย้ายศาสนาได้ไหมครับทำไมจะไม่ได้ล่ะ แล้วแต่มึงเลยมันได้หมดอ่ะมึงรักคนมึงไม่ได้รักศาสนา มึงจะแต่งงานกับใครแต่มึงอยู่ศาสนาไหนนั่นเป็นการตัดสินใจของตัวมึงเอง โอนเงินทำบุญแล้วส่งสลิปทางไหนคะก็ส่งทางที่โอนนั่นแหละจ้าไปเอาเลขที่บัญชีมาจากไหนก็ส่งตรงนั้นเลย ส่งที่ ID Line @ สาธุนะ ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์อาจารย์ทำผ้าป่าหนึ่งกอง เป็นผ้าป่า ที่อาจารย์จะไปทอดไปถวายในวันที่20คือวันอาทิตย์นี้20 เมษายน 2568 อาจารย์ตั้งกองผ้าป่ากองนี้ขึ้นมาเพราะอาจารย์ต้องการจะไปกราบครูบาอาจารย์ และถวายเงินทรัพย์จำนวนนี้เพื่อให้ครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสวัดวารามวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามได้มีโอกาสนำไปใช้เพื่อเผยแผ่พระศาสนาต่อไป อาจารย์จึงตั้งผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม จะนำไปถวายวันอาทิตย์ที่20ซึ่งอาจารย์จะนำคณะคนตื่นธรรม กลุ่มคนตื่นธรรมแก๊งคนตื่นธรรม จะนำไป กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามจำนวน 1,000 กว่าคน รถบัส21 คัน วันอาทิตย์นี้ เต็มหมดแล้วไม่ต้องลงทะเบียนแล้วเต็มหมดแล้วใครจะไปให้ขับรถไปเอง แต่ใครจะไปรถบัสเต็มหมดแล้วไม่สามารถรับได้อีกแล้วเพราะว่าพันกว่าคนแบกภาระไม่ไหว มากเกินไป เพราะฉะนั้นใครต้องการจะเดินทางไปร่วมบุญในครั้งนี้ให้เดินทางไปด้วยตัวเองได้เลย ขับรถไปเองที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามโคราชเขาใหญ่ ไปร่วมบุญแต่ใครต้องการจะร่วมบุญอาจารย์ไม่รับเงินสดจะต้องโอนเข้าบัญชีธนาคารเท่านั้นเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ สามารถร่วมบุญได้ที่ช่องทาง ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S I แล้วก็ S A T U ID Line @ สาธุเข้าไปแล้วจะมีเมนูกดให้เลือกว่าร่วมบุญผ้าป่า กด แล้วได้เลขที่บัญชีมาโอนเงินได้เลยส่งสลิปตรงนั้นได้เลย ชื่อบัญชีเป็นชื่ออาจารย์เองณัฐพลบุญสา ธนาคารกสิกรไทยอย่าไปหลงหลอกให้คนเขาหลอกโอนเงินเข้าบัญชีอื่น นอกจากบัญชีธนาคารชื่ออาจารย์เท่านั้นคือณัฐพลบุญสา จบนะ เงินทุกบาททุกสตางค์โอนตรงเข้าวัด โอนเพียงครั้งเดียวไม่มีการดึงออกไปทำค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โอนครั้งเดียวเท่านั้น ไม่มีการดึงออกไปหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่มีโอนตรงเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ ค่ารถบัสค่าอาหารค่าน้ำ อาจารย์เป็นคนจัดการเองทั้งหมดไม่เกี่ยวกับกองบุญนี้ อันนั้นเป็นเงินของอาจารย์เองไม่เกี่ยว แยกออกจากกันกองนี้เราจะชี้แจงโดยการดึง statement ออกมาชี้แจงที่หน้า อะไรนะหน้าเพจ Facebook คนตื่นธรรมเลย ไปรอดู statement แล้วก็ทบยอดให้ตรงกับใบอนุโมทนาบัตรใบการโอนสลิปการโอนตรงเข้าวัดเพียงครั้งเดียวง่ายๆอาจารย์เปลี่ยนชื่อแล้วกูไม่เคยเปลี่ยนชื่อจ้า กูเคยเปลี่ยนชื่อครั้งเดียวเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ณัฐพลชื่อเดิมกูชื่อว่าณัฐพล ชื่อใหม่กูก็ชื่อว่าณัฐพลแต่เติมตอประตักเข้าไปตัวเดียว ชื่อเดิมกูตั้งแต่เกิดกูชื่อว่าณัฐพลบุญสานอนเนมอากาศถอฐานพอพานลอลิง แต่สมัยก่อนกูเชื่อหมอดูกูก็เลยไปเปลี่ยนตามหมอดูบอก เขาก็เลยบอกให้กูเนี่ยเติมตอประตักเข้าไปหนึ่งตัว จากณัฐพลเป็นณัฐพล แต่ณัฐพลแรกไม่มีตอประตักณัฐพลใหม่มีตอประตัก เนี่ยชื่อกูแล้วกูก็ไม่รู้ไอ้คำว่าสัญชัยสัญชัยไปเอามาจากไหนกันกูก็งงเหมือนกัน ไม่รู้ไอ้ชื่อนายสัญชัยเนี่ยไปพามาจากไหนกันกูไม่ได้ชื่อนายสัญชัย และกูก็ไม่เคยชื่อสัญชัยกูชื่อณัฐพลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร บางทีกูไปบรรยายเนี่ย เรารู้จักกันดีในนามคนตื่นธรรมหรือคุณสัญชัยกูงงอะไรสัญชัยใครอ่ะ ใครคือสัญชัยก่อน แฟนหนูเขาไม่เต็มใจเข้าศาสนา หนูควรทำยังไงครอบครัวหนูก็ไม่ยอม ได้ตัดขาดกันช่วยแนะนำทีมึงก็ตัดสิ แค่นั้นเลยง่ายๆมึงรักกันสองคนมึงจะเอาศาสนามาเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตของมึงได้ยังไง มึงต้องอาศัยหลักธรรม ไม่ใช่อาศัยการบังคับ การที่มึงจะให้ใครมาแต่งงานกับมึงและอยู่กินกันรักกันมึงต้องดูสันดานนิสัยเขา ไม่ใช่ไปบังคับเขาให้เขามาเชื่อตามแบบเดียวกับมึง มึงรักกันไม่ใช่เหรอเขาไม่ได้รักพระเจ้ามึงอ่ะ มึงเฮ้ยไอเนี่ยมันพิมพ์ซ้ำหลายรอบแล้วนะกระเด็นมันออกหน่อยสิ เขาไม่ได้รักมึงเขาไม่ได้รักพระเจ้ามึงเขาไม่ได้รักศรัทธาความเชื่อมึงมึงจะไปบังคับเขาได้ยังไง มึงต้องมีสติสัมปชัญญะอย่าไปบังคับใคร ถ้าเขาจะย้ายเขาต้องย้ายด้วยความเต็มใจแต่มึงรักกันสองคนมึงต้องรักกันมึงต้องคบกันไปในฐานะของการที่แยกออกจากกันนั่นคือความรักไม่เกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อ มึงอย่าเอาศาสนาหรือความเชื่อมาเป็นเหตุปัจจัยในการแบ่งแยกความรัก ว่าถ้ามึงจะรักกูมึงต้องเปลี่ยนศาสนาตามกูนั่นไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนั่นมันหลอกลวง กูถามว่าทำไมมึงได้คนดีมากๆอ่ะ แต่เขาแค่ไม่ศรัทธาในความเชื่อแบบเดียวกับมึงอ่ะ มึงจะยอมทิ้งคนดีๆแบบนี้เหรอแล้วมึงจะเอาเกณฑ์มาว่าถ้าเขาไม่ศรัทธาแบบเดียวกับมึงเท่ากับเขาไม่รักมึง มึงใช้เกณฑ์ตัวนี้ตัดสินชีวิตคนคนหนึ่งไม่ได้นะ มึงกำลังทำพลาดอย่างยิ่งแต่ถ้ามึงจะยืนหยัดในความเชื่อของมึงมึงก็ต้องปล่อยผู้ชายคนนี้เดินออกจากชีวิตหนึ่งไปให้เขาไปหาชีวิตใหม่ อย่าไปดึงรั้งชีวิตเขา ดังนั้นมึงต้องแยกรักส่วนรักศรัทธาส่วนศรัทธามึงต้องแยกออกจากกันอย่าเอามาปะปนกัน แต่ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงจะเอาศรัทธามึงเป็นที่ตั้งมึงก็ต้องปล่อยเขาเดินออกจากชีวิตมึงไป ไม่ใช่ไปบังคับเขาให้มา ศรัทธาแบบเดียวกับมึง ขอบคุณที่เป็นสะพานบุญให้ร่วมบุญกับหลวงพ่อใหญ่สาธุอนุโมทนาด้วยจ้านี่เป็นการร่วมบุญกับหลวงพ่อใหญ่ถูกต้อง ตายายที่ศาลภูมิหายไปไหนทำไมมีแต่พระ ก็กูไล่ออกไปแล้ว ก็ตายายไม่สามารถช่วยอะไรได้กูก็เลย เชิญอัญเชิญออกจากศาลตายายกูไปอยู่บ้านพักคนชราบ้านบางแค ง่ายๆกูไล่ออกเองทำไมล่ะก็อยู่ไปกูไม่เห็นมีหอกอะไรดีขึ้น ขโมยขโจรอะไรกูก็ไม่เห็นจะปกป้องคุ้มครองอะไรได้กูไม่เห็นจะกันอะไรได้ กล้องวงจรปิดกูต้องมานั่งติดเองเนี่ยไม่เห็นตายายทำประโยชน์หาอะไรกูไล่ออกจากบ้านสิมานั่งกินข้าวกินน้ำอยู่ในศาลภูมิกูอยู่ในที่ดินกู เปล่าประโยชน์ นู่นอัญเชิญไปอยู่บ้านพักคนชราจ้าดูแลตัวเอง นี่เมื่อไปคิดจะดูแลกูกูจะดูแลทำหอกอะไรล่ะกูก็ไล่ออกไปสิ เชิญจ้าจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปไม่ต้องมาอยู่บ้านกูเจ้าทงเจ้าที่กูมีพ่อมีแม่กูสองคนพอแล้ว กูไม่ต้องการมากกว่านี้ปู่ย่าตายายกูตายหมดแล้ว กูไม่ต้องการปู่ย่าตายายที่ไหนมาเพิ่มอีก กูเลี้ยงไม่ไหวกูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กูก็พอแล้ว กูก็เอาพระไปใส่ไว้สิสวยจะตายเวลาแขกไปใครมาก็ยกมือไหว้ศาลภูมิแต่ยกมือไหว้วิหารคนตื่นธรรมศาลาคนตื่นธรรม กูจะไม่ตั้งชื่อว่าศาลภูมิ กูจะตั้งว่าวิหารศาลาจำลอง คนตื่นธรรม นี่ ยังจัดไม่จบนะเดี๋ยวกูจะไปจัดต่อดิ เดี๋ยวกูต้องไปหาพระกูน่ะอยากจะไปเดินวัดราชนัดดาด้วยตัวกูเองเหลือเกิน กูจะไปหาเช่าพระทองลงทองเหลืองมาแล้วเอามาใส่ตุ๊กตาอะไรนะที่เป็นแบบโมคคัลลานะสารีบุตรกูอยากจะไปด้วยตัวเองเหลือเกิน เดี๋ยวกูให้แอดมินกูวิ่งไปให้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเปิดกล้องวิดีโอเดี๋ยวกูบอกร้านเองกูรู้ร้านไหนเป็นร้านไหน กูไม่อยากไปเองแถวนั้นหมอดูเยอะร่างทรงเยอะเดี๋ยวกูโดนตี ถ้าเราฆ่าสัตว์เพื่อการทำอาหารผิดไหมครับก็ถ้าฆ่าก็ผิด ทำไมคนบางคนถึงพูดให้เราดูไม่ดีในสายตาคนอื่นตลอดเวลาเขาเป็นอะไรมากไหมครับมึงน่ะเป็นอะไรมากไหม แล้วมึงจะไปสนใจกับคนอื่นตลอดเวลาทำไมมึงไม่สนใจตัวมึงเองใครจะว่าอะไรมึงก็ปล่อยให้มันว่าไปหน้าที่มึงคือใช้ชีวิตของมึงไปไม่ต้องไปสนใจชาวบ้าน ก่อนที่มึงจะถามว่าคนอื่นเป็นอะไรมากไหมมึงน่ะเป็นอะไรมากไหมชีวิตมึงทั้งชีวิตน่ะมัวแต่สนใจคนอื่นไม่เคยสนใจตัวเองเลย กลับมาสนใจตัวเองไม่ต้องไปสนใจชาวบ้าน ผมทำบาปรู้สึกเครียดทำยังไงดีครับเลิกทำสิ ต้องถวายอาหารพุทธรูปทุกวันไหมครับไม่จำเป็นเลยจ้า แล้วผ้าป่าช่วยอะไรให้ชีวิตดีขึ้น ก็แล้วแต่มึงอ่ะ มึงจะมานั่งถามหาชีวิตการทำผ้าป่าทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไงมึงได้มีโอกาสสละไง มึงไม่ได้มีโอกาสในการแบ่งปันไงมึงได้มีโอกาสในการละความขี้เหนียวมึงไง เป็นเหตุในการที่ทำให้มึงเจริญยังไงเจริญในการที่มึงจะรู้จักแบ่งปันคนอื่นได้ตลอดเวลาไม่ใช่หวงแหนเก็บไว้เพียงตัวเองคนเดียว มึงอย่ามานั่งหวังผลว่าทำอันนั้นจะได้อันนั้นมึงปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ อย่าก๊อปวางนะมึงกระเด็นนะ